ลัคนาราศีมิถุนนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ เกริ่นไว้ก่อนเลยเป็นสัปดาห์ที่จุกจิกวุ่นวายในเรื่องของความรักอย่างมาก นะนะครับเอาเรื่องความรักขึ้นก่อนเลยสำหรับชาวมิถุน ดวงชะตาอ่านไว้เหมือนกับว่าคุณจะมีเรื่องทำให้จุกจิกใจและทุกข์ใจในเรื่องความรักปากเสียงความขัดแย้ง ดาวศุกร์เองนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของความรักก็เดินอยู่ในเรือนอาริไอ้ดาวพฤหัสเองที่เป็นดาวเจ้าเรือนความรักก็ไปอยู่ในเรือนมรณะไปอยู่กับดาวเสาร์เสาร์ไปโยกกับศุกร์อีกโอ้ย <laughs> มิถุนระวังให้ดีนะครับ ความรักจะจุกจิกอย่างยิ่งนะคนที่มีคู่หรือมีแฟนอยู่แล้วจะมีเรื่องจับผิดทะเลาะขัดแย้งปากเสียงหรือห่างๆกันห่างๆเหินๆกันทางความรู้สึกก็ได้ เรารู้สึกได้เลยว่าความรักมันไม่ค่อยเหมือนเดิมในสัปดาห์หน้าแล้วก็ระวังจะมีเรื่องทะเลาะหรือขัดแย้งกันที่มีต้นสายปลายเหตุมาจากโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน อีกอย่างหนึ่งนะครับในสัปดาห์หน้านี้นะวันจันทร์พุธพฤหัสเสาร์สี่วันที่ผมเอ่ยถึงตรงเนี้ยเป็นสี่วันที่มินเมกับความขัดแย้งในเรื่องของความรักมาก ไม่รู้ละคุณจะมีเอ่อจิตของคุณอาจจะไปใส่ใจกับเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรผมไม่สนใจหรอกแต่ดวงความรักมึงไม่ดีก็แล้วกันในสัปดาห์หน้านี้นะเออขอให้เข้าใจไว้ก่อนนะครับ สำหรับคนโสดมีโอกาสจะไปเจอกับความรักที่ทำให้จุกจิกและวุ่นวายหัวใจมากนะครับ กลับมากลับมาในเรื่องของการงานการงานดูเหมือนกับว่ามันขับเคลื่อนด้วยจิตและความสบายใจหรือไม่สบายใจของตัวเอง ฉะนั้นนะครับงานจะสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับความสบายใจหรือไม่สบายใจของตัวคุณ เพราะดาวเจ้าเรือนการงานของชาวมิถุนก็เป็นดาวเจ้าเรือนความรักดวงเดียวกันนั่นก็คือดาวพฤหัสนะ ก็อย่าไปสร้างความขัดแย้งจุกจิกอะไรเพิ่มเติมในเรื่องของงานก็แล้วกันนะครับถ้าเราหลีกเลี่ยงความขัดแย้งต่างๆไปได้ดูเหมือนกับว่าดวงงานนั้นยังไปได้อยู่ แม้ว่ามันจะไม่ค่อย happy หรือมีความสุขนักแต่คุณก็ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ถึงขนาดที่จะ control มันไม่ได้นะครับยัง control ได้อยู่ส่วนเรื่องการเงินโชคดีการเงินยังคล่องตัวนะตลอดทั้งสัปดาห์ นะใครแม่งโคตรแม่งจะยุ่งไปทุกเรื่องแล้วเออมันก็ต้องมีเรื่องดีๆบ้างสิถูกไหมนะการเงินของคุณยังคล่องตัวตลอดทั้งสัปดาห์นะ แล้วก็ช่วง ปลายสัปดาห์วันที่สามสิบ ตุลาคม ดาวพุธดาวเจ้าเรือนของคุณก็ย้ายราศีนะไปอยู่ในภพตรีโกณร่วมธาตุลม ส่วนดาวเกตก็ย้ายไปทับลัคนาของคุณก็เดี๋ยวไปลุ้นในสัปดาห์ถัดไปแต่สัปดาห์หน้านี้ ความรักวุ่นวาย ใครที่ทะเลาะหรือมีชนวนขัดแย้งกันมาก่อนหน้านี้สัปดาห์หน้านี้ถ้าเบรกไม่อยู่ ทะเลาะกันแบบไม่จบไม่สิ้นต่อความยาวสาวความยืดนะเลิกกันแน่ๆชาวมิถุนทุกท่านระวังให้ดีโชคดีครับ ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงโหราโหรายี่สิบสี่ ไลน์ ไอ ดี แอท โหราโหรายี่สิบสี่ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล